เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota ปี02 นะครับ Toyota Corona เครื่อง 3S 2.0 ไม่เคยแก๊สนะครับน้ำมันล้วนๆ เจ้าของขายเองโดยตรงในเล่มครับ เอาไปโอนกันได้เลย ไมล์น้อยเพียง130,000เท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดี เครื่องแห้งๆครับ ดีมาก เจ้าของรับประกันเลยครับ เกียร์ออโต้เข้าดีเข้าครบ แอร์เย็นเจี๊ยบ ภายนอกสีสันเงางาม ภายในสะอาดสมบูรณ์ เจ้าของดูแลดีครับรถสภาพดีพร้อมใช้ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสภาพดีเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบพิกัดดูรถอยู่บ้านโป่งแถวแถวนครปฐมครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย จะนัดแถวบ้านโป่งหรือนัดแถวนครปฐมก็ได้ นัดหมายโดยตรงได้เลยนะครับ ราคา 47,700 บาทครับคันนี้ รถสภาพดีพร้อมใช้ครับ เจ้าของดูแลดี ห้องเครื่องเดิมๆ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ